ผมก็อยากมีเงินนะครับ อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีคอนโด อยากซื้อของจำเป็นกับชีวิตนะครับ
อยากวางแผนภาษีอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง กองทุนรวมช่วยได้ไหมคะ
ส่วนผมมันมีเงินเหลือ แต่ไม่รู้จะต่อยอดยังไง ถึงจะมีเงินพอไว้ใช้ในยามเกษียณ
ทุกความรู้เรื่องการเงินเริ่มต้นได้ที่ เงินทองต้องวางแผนกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เงินทองต้องวางแผน ปฏิวัติความคิดพลิกชีวิตสู่ความมั่งคั่ง โครงการที่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่สองเพื่อให้มนุษย์เงินเดือนรู้จักวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ พร้อมเริ่มลงทุนให้เหมาะสมกับตนเอง ด้วยเนื้อหาความรู้ที่เข้าใจง่าย และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง จัดเต็มด้วยเนื้อหาความรู้ที่เข้าถึงกลุ่มมนุษย์เงินเดือนภายใต้แนวคิด หมดหนี้มีออม ลงทุนเพิ่มค่า วางแผนก่อนแก่ ที่นำเสนอในความรู้ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส ไอ ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี สามารถเรียนรู้ได้ทุก gadget เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา เน้นย้ำด้วยเพลงและคลิปเงินทองต้องวางแผนที่ติดหูติดตา ปลุกกระแสให้เกิดการจดจำในวงกว้าง ครอบคลุมด้วยสื่อประชาสัมพันธ์ที่สอดแทรกความรู้ได้อย่างลงตัว ส่งตรงถึงกลุ่มมนุษย์เงินเดือนอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งสื่อ Out of Home บนรถไฟฟ้า บี ที เอส และรถไฟฟ้าใต้ดิน หนังสือพิมพ์และนิตยสาร พร้อมพลิกรูปแบบการเรียนรู้ ควบคู่กับการร่วมสนุกบนหน้าปัดวิทยุคู เอฟ เอ็ม คลื่นวิทยุอันดับหนึ่งของประเทศ ที่เข้าถึงกลุ่มมนุษย์เงินเดือน
คุณผู้ฟังครับ วันนี้ผมมีเทคนิคการออมแบบลบสิบบวกสิบมาฝากนะครับ เทคนิคแรกลบสิบคือทุกครั้งที่ได้เงินมาให้หักเงินไปออมก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเทคนิคที่สองคือบวกสิบหมายถึงทุกครั้งที่ใช้จ่ายต้องเก็บเงินเพิ่มให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยเทคนิคนี้เนี่ยเข้าข่ายอะไรมี สาม ข้อให้เลือก หมดหนี้มีออม ลงทุนเพิ่มค่า หรือวางแผนก่อนแก่ดีครับ
พร้อมขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศกับวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ที่ส่งตรงยามเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติ และพบกับรายการโทรทัศน์เงินทองต้องวางแผนทางช่อง Money Channel และรายการลงทุน สามร้อยหกสิบห้า วันทางททบ ห้า สองรายการที่เหล่ามนุษย์เงินเดือนไม่ควรพลาด เริ่มออกอากาศเดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป เข้าถึงมนุษย์เงินเดือนอย่างใกล้ชิด รุกไปยังออฟฟิศสำนักงานทั่วกรุงเทพและปริมณฑล สิบหก แห่ง โดยมีพันธมิตรอย่างคูฟาเรนไฮร่วมจัดกิจกรรมต่อเนื่อง อัปเดตทุกความรู้ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ซึ่งเปรียบเสมือนทัพหน้าที่จะรุกทุกไลฟ์สไตล์ของเหล่ามนุษย์เงินเดือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะชีวิตคือการลงทุน ตลาดหลักทรัพย์จึงมุ่งหวังว่าโครงการเงินทองต้องวางแผน จะเป็นจุดเริ่มต้นให้คนไทยรู้จักวางแผนการเงินและเริ่มต้นลงทุน เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงิน และสร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับตนเองต่อไป
โอ้มาเรามาเถิดพวกเราจับจ่ายใช้สอยอย่าให้เกินพอดี มาเรามาเถิดน้องพี่มากำจัดหนี้สินให้มันสิ้นไป มาเรามาเถิดวันนี้ลงทุนเพิ่มค่าเพื่อให้มีกำไร เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล เก็บออมเงินทองต้องวางแผนเพื่ออนาคตไกล
มาร่วมโครงการเงินทองต้องวางแผนกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส ไอ ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี